ในปัจจุบัน รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชนฐานราก โดยส่งเสริมให้ชุมชนนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำรงชีวิต และการพัฒนาอาชีพที่สามารถสนองตอบวิถีชีวิตชุมชนด้วย เนื่องด้วยเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักปรัชญาและแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญคือ เป็นการดำเนินชีวิตที่ตั้งอยู่บนทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงองค์ประกอบหลักได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว นอกจากนี้ ยังต้องประกอบด้วยปัจจัยสนับสนุนอื่นอีก เช่น การใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผนการตัดสินใจ และการกระทำ การน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง นำมาประยุกต์ใช้วิถีชีวิต โดยการสร้างสถาปัตยกรรมบ้านดิน บ้านดิน คือบ้านธรรมชาติ บ้านที่สามารถหาวัสดุจากรอบข้าง นำมาสร้างเป็นบ้าน บ้านหนึ่งหลังอาจใช้ดินที่อยู่ข้างบ้านกับแรงกายค่อยๆลงแรงสร้าง จนกลายเป็นบ้านคุณภาพ โดยใช้ทุนเพียงเล็กน้อย ดังนั้นบ้านดินจึงเป็นสถาปัตยกรรมธรรมชาติ เพราะวัสดุที่นำมาใช้ เป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติ สอดคล้องกับวิถีชีวิต หรือวัสดุอาจจะเกิดจากการนำวัสดุมาใช้ให้เกิดการหมุนเวียนอย่างคุ้มค่า อาจกล่าวได้ว่า คุณค่าของการสร้างบ้านดิน จึงอยู่ตรงที่การสร้างบ้านบนวิถีพึ่งพาตนเอง ลดการซื้อหาปัจจัยจากภายนอกชุมชน โดยเฉพาะการสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ ถึงแม้บ้านดิน จะเป็นบ้านธรรมชาติที่สามารถหาวัสดุที่อยู่รอบข้างนำมาสร้างบ้านได้ แต่อย่างไรก็ตาม วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ในการสร้างบ้านดิน เช่น ฟางข้าว แกลบ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันในแต่พื้นที่ บางพื้นที่สามารถหาได้ง่าย วัสดุบางอย่างแทบจะได้มาฟรี ดินอาจจะขุดจากข้างบ้าน แกลบอาจจะไปเอามาจากโรงสีภายในชุมชน บ้านดินในชนบทจึงใช้งบประมาณในการก่อสร้างน้อยมาก วัสดุสำหรับก่อสร้างบ้านดิน เป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูป ดังนั้น การทำอิฐดินหนึ่งก้อน ต้องผ่านกระบวนการผสมผสานวัตถุดิบต่างๆเข้าด้วยกัน และใช้แรงงานเหยียบย่ำเพื่อให้ได้ก้อนอิฐตามจำนวนที่ต้องการ ซึ่งแตกต่างจากบ้านปกติ วัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูป เช่น อิฐบล็อก ดังนั้น บ้านดินจึงใช้แรงงานในการก่อสร้างมากกว่าบ้านแบบปกติทั่วไป
สำหรับแนวคิดในการสร้างบ้านดินนะครับ ก็เราจะยึดเรื่องเกี่ยวกับการลดภาวะโลกร้อนนะครับ ที่เราจะนำทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่นำมาใช้ในการก่อสร้างเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ซึ่งข้อมูลหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เรามาสร้างนี้ครับ จะมีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นการที่เรานำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างบ้านดินเพื่อลดต้นทุนนะครับ สิ่งที่คาดหวังจากโครงการนี้นะครับ ก็คือเมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ในการทำบ้านดินแล้ว หรือว่าชุมชนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ ก็จะสามารถ ขยายความรู้ลงสู่ชุมชน หรือว่านักศึกษาเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ในการเรียนการสอนได้นะครับ
ทางสำนักบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จึงมีความสนใจในการจัดโครงการปฏิบัติการเรียนรู้การสร้างบ้านดิน เพื่อที่จะเผยแพร่การทำบ้านดินให้กับผู้ที่สนใจและนักศึกษา ได้รับรู้และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้การสร้างสถาปัตยกรรมบ้านดิน แหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างยั่งยืน